เหมือนฉีดวัคซีนที่หน้าวัคซีนป้องกันหน้าใหญ่
กล้าพูดเลยนะคลินิกเนี่ยเป็นคลินิกที่ดีที่สุด
โอ้
อย่าพูดจริงๆเกดกล้าพูดเลยนะแบบ สวัสดีค่ะเกดนะคะ มีปัญหาที่กลุ้มใจมากๆเลยค่ะ ก็คือมีปัญหาเรื่องกรามนะคะ ที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีแก้มนะคะ ที่แน่นมากๆเลยค่ะ เกดไปเจอนะคะคลินิกนะคะ Anika Clinic นะคะ ที่ TikTok นะคะ จะบอกว่าเขาดังมากๆเลยนะคะ วันนี้เกดก็เลยเข้ามาที่คลินิกนะคะ มาให้คุณหมอนะคะ ช่วยกันค่ะกำจัดปัญหาหน้าบานๆของเกดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เจ็บไหมครับอันนี้ผลึกสลายไขมันครับ
นิดๆค่ะ แต่ก็ปวดปวด
ใช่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 
ตอนดันเข้าไปใช่ไหม
<laughs> ใช่
ตัวนี้ช่วยลดไขมันพร้อมกับช่วยกระชับด้วยนะฝั่งนู้น เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกค่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะปวดนิดนึงนะ เอาเข้าไป เจ็บไหมครับโบท็อกซ์กราม
ไม่ค่ะไม่
มันจะหน่วง
ค่ะ
เหมือนฉีดวัคซีนที่หน้าวัคซีนป้องกันหน้าใหญ่
กล้าพูดเลยนะคลินิกเนี่ยเป็นคลินิกที่ดีที่สุด
โอ้
อย่าพูดจริงๆเกดกล้าพูดเลยนะแบบ
ทีมงานดีที่สุดแล้ว
คุณหมอดีมากเลยนะแบบคือเรารู้สึกได้ว่าแบบไม่ได้ทำแค่ให้มัน
อ๋อเหรอ ให้มันจบๆไปใช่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 เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะ
ใช่แบบ คือทำอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วเรารู้สึกว่าที่นี่ดีมากเลยอะประทับใจมากมากๆเลยดีมากๆ
อือฮึ นิดนึงนะครับอันนี้ผมฉีดแฟตฝั่งนี้นะ
แต่ว่าพาน้องสาวมาด้วยเดี๋ยวน้องสาวร้อยตอนบ่าย <laughs> เขาก็อยากทำไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ แต่ว่าที่คลินิกนัดว่านั้นเขาเป็นตอนบ่าย
ใช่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 
ใช่
ก็มาด้วยกันก็บอกกันเลยทำไปด้วยกันให้เขาดูรีวิวด้วยไงแล้วเขาก็แบบเออ
แต่ตอนบ่ายน่าจะหน่อยคนหนึ่งหมดยุงวันนี้แต่หมดยุงว่า
ใช่ค่ะ เขาเห็นรีวิวใน TikTok แหละร่างน้องมาเสียตังค์ด้วย
ไหนๆก็มาแล้วก็ทำกันเลย
ใช่ก็เลยบอกให้เขาทำไปเลยค่ะตอนนี้นะคะเกดก็ทำโปรแกรมนะคะของคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะฝังผลึกสลายไขมันนะคะ เป็นตัว fat นะคะ แล้วก็โบท็อกนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาติดตามผลกันใน 2 สัปดาห์นะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากปรับรูปหน้านะคะ อยากมีใบหน้าที่เรียวนะคะ ก็สามารถนะคะเข้าไปปรึกษาคุณหมอได้คลินิก Anika Clinic นะคะเขามีถึง 6 สาขาเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์นะเรามาดูผลกันค่ะ